สวัสดีเฮียตี๋ครับผม
สวัสดีครับ
ขวัญใจแฟนมวยโซเชียล
ครับผม
ประเด็นที่เป็นประเด็นดังประจำสัปดาห์เลยครับการยกมวยสิบกว่าคนไปชกในสายศึกเพชรยินดีครับเสี่ย
ครับผม
เฮียที่มาที่ไปเป็นไงบ้างครับ
คือผมอยากให้สังคมมวยเนี่ยคนต่างจังหวัดกล้าเข้ามาเล่น
ครับ
ทุกวันนี้คนต่างจังหวัดไม่กล้าเข้ามาเล่น
อืม
ใช่ไหมเราอยากให้สังคมมวยมันดีขึ้น
ครับเฮีย
ให้คนน่ะทั่วๆไปเขากล้าเข้ามาวงการมวยไม่ใช่มือใหม่เข้ามา เสร็จมือใหม่เข้ามาเสร็จ
ครับ
ใช่ไหมฮะทุกวันนี้คนใหม่ๆเข้ามาไม่รอด
อืม
หัวหน้าคณะมวยต่างจังหวัดเข้ามาไม่รอด
ครับ
เพราะทุกวันนี้ค่าใช้จ่ายหมื่นกว่าแล้ว
อืม
แล้วก็ค่าตัวเด็กเนี่ยก็หมื่นกว่าบาท
ครับ
ทุกวันนี้ไม่ได้อะไรมาแพ้ปุ๊บไม่ได้อัดฉีด สลบ
อืมอืมอืม
คือแพ้สามไฟต์เนี่ยนะถ้าแพ้สามไฟต์ปุ๊บเนี่ย ไม่ได้อัดฉีดปุ๊บเนี่ยหัวหน้าคณะนักมวยทะเลาะกันนักมวยเลิกแน่นอน
อืม
นะครับ
แล้วแล้วการที่เฮียตี๋ส่งมวยไปชกในสายศึกเพชรยินดีมันจะแก้ปัญหาตรงนี้ยังไงบ้างครับเสี่ยเฮีย
ก็คือ คือเรามองตรงนี้ว่า สังคมอ่ะ มันต้องมีการเปลี่ยนแปลง
ครับ
เราทำให้สังคมรู้ว่าเฮ้ยอะไรเป็นอะไรใช่ไหมครับ
ครับ
คือสังคมมันต้องมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีที่ดีขึ้นดีขึ้น
อืมอืม ครับ
นะครับเราต้องการให้สังคมมวยมันดีขึ้นเท่านั้นเอง
ใน ครับในไลฟ์สดเฮียบอกว่าที่ไหนยุติธรรมแฟร์กับผมผมก็อยู่ที่นั่น
มันมันมันถามว่าไอ้ตัวผมเอาตัวรอดได้อยู่แล้ว
ครับ
ก็รู้อ่ะเห็นอยู่ผมเล่นมวยผมเอาตัวรอดได้แต่ผมมองว่าสังคมมวยมันจะตกต่ำลงตกต่ำลงตกลง
ครับ
ด้วยวิธีการ
อืม
ผมก็เลยมองว่าเฮ้ยเราเราพยายามทำยังไงก็ได้สังคมมวยมันดีขึ้น
ครับ
แม้กระทั่งการแสดงออกการออกมาพูดหรือการการกระทำต่างๆเราต้องการยกระดับสังคมมวยเพื่อให้คนรุ่นใหม่เข้ามา
ครับ
สังคมมวยที่มันตกต่ำลงเพราะอะไร ตั้งแต่หลังจากไม่มี เวทีลุมพินีพระรามสี่ สังคมมวยตกต่ำตกต่ำเรื่อยๆเพราะว่า สนามไม่สามารถควบคุมโปรโมเตอร์ได้
อืม
ถ้าสนามควบคุมโปรโมเตอร์ได้ไม่ได้ปุ๊บ โปรโมเตอร์มาจัดมวยเองมีกรรมการเป็นของตัวเองนั่นคือเป็นปัญหาของสังคมมวย
ครับ
ใช่ไหมแต่ก่อนลุมพินีพระรามสี่มีวงการมวยเราค่าตัวนักมวยสองสามแสนมีปัจจุบันนี้ค่าตัวสี่หมื่น
ครับ
ยังหายากเลย ใช่ไหมครับ
ครับถ้าเป็นแบบนี้เฮียตี๋มองว่าอนาคตวงการมวยจะเป็นยังไงครับจากนี้ไป
ก็คือ ตอนนี้เสือกับเสือมากัดกันเองสุดท้ายเสือกับเสือต้องกัดกันเองถ้าถ้ายังเป็นแบบนี้ ทุกอย่างมันต้องมีการเปลี่ยนแปลง ทำให้คืออย่างที่บอกว่า ทำให้คนรุ่นใหม่เข้ามาได้ทำให้คนรุ่นใหม่เข้ามาได้
ครับ
เล่นแล้วเนี่ยประกบมวยมามันต้องมีเล่นทั้งแดงทั้งน้ำเงิน
ครับ
ไม่ได้ประกบมา แดงเจ็ดสี่แดงสองหนึ่งแดงห้าสองสามหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งม้วนเดียวอย่างเงี้ย
ต่อหน้าเดียว
ทุกวันนี้บรรยากาศเป็นแบบนี้
อืม
เราอยากให้ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเก้าสิบรองพันเก้ารองเหมือนเหมือนไหนเหมือนกันอย่างเงี้ยเราอยากให้เป็นบรรยากาศแบบนั้น
ครับ ครับ อืม
ครับ
ครับทีนี้มวยของเฮียตี๋ที่เคยชกอยู่กับเกียรติเพชรที่ที่ย้ายออกมาแบบนี้เนี่ยเฮียตี๋ ได้มีปัญหาหรือว่ามีการแตกหักอะไรไหมครับจากการย้ายออกมา
ผมไม่มีฮะผมผมผมไม่มีปัญหาเพราะหนึ่งผมไม่เคยไปยืมเงินใครผมไม่เคยไปเบิก ใช่ไหมครับผมไม่ได้เป็นหนี้เป็นสินใคร และนักมวยผมเลี้ยง ผมเลี้ยงนักมวยไม่ได้นักมวยเลี้ยงผม
ครับ
ทุกคนรู้ว่านักมวยเลี้ยงผมผมไม่ได้เลี้ยงนักมวย ที่ผมอยู่ได้เพราะด้วยตัวผมเองและลำแข้งผมเอง ผม สิ่งที่ผมทำลงไปไม่ใช่ผมออกมาผมเล่นมวยเสียหรือว่าผมแม่นะทุกวันนี้มวยผมผมยังไม่เล่นเลย
อืม
ผมดูชนะแล้วผมไปเล่น
ครับ
ใช่ไหมเรารู้บรรยากาศทุกสิ่งทุกอย่าง
ครับ
ครับ
ครับสุดท้ายเฮียตี๋ฝากอะไรถึงแฟนคลับ เอฟ ซี นิดนึงครับ
ก็อย่างที่บอกว่าเราที่ผมสู้สู้ให้ เอฟ ซี สู้ให้สังคมมวยดีขึ้นแค่นั้นเองครับ
ครับผมขอบคุณเฮียตี๋มากๆครับผม
ครับผม ครับผมครับ